เทียนหยกซ่อนประกาย
เหตุใดพวกท่านถึงได้ใจร้ายเช่นนี้ ทำให้ชื่อเสียงของข้าถูกทำลายสิ้น ยังต้องให้ข้ามาตายอยู่ที่นี่อีก บัณฑิตเซินเคยไปเขาชิงเฉิงหรือไม่ ยามราตรีในเขาชิงเฉิงเหน็บหนาวเข้ากระดูก หนาวจนทำให้คนเรามองทุกอย่างได้ชัดเจน ว่าเหตุใดคนที่ข้ารัก ถึงได้ใจร้ายเช่นนี้ บัณฑิตเซินเกลียดข้ามากนะเหรอแล้วเหตุใดท่านถึงทำกับข้าเช่นนี้เพราะอะไรกัน
ท่านพี่ ออกมากินข้าวได้แล้ว ท่านพี่ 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 ทำไมไม่ตอบและยังขังตัวเองไว้อีก ออกมากินข้าวได้แล้วท่านพี่ ฮะ ฮะ ฝนตกหนักขนาดนี้ท่านจะไปไหนกันนะท่านพี่
เรือนสกุลเจียง
เป็นอย่างพี่หญิงคิดไว้จริงๆ เมื่อคืนที่สุสานของคุณหนูข้าถูกคนไปขุดจริงๆ
แต่ในแต่ไรเขาเป็นคนขี้สงสัยคิดว่าคงจะวางใจไปได้อีกระยะหนึ่ง
โชคดีที่พี่หญิงรอบคอบตั้งแต่แรก
เปลี่ยนให้นางใส่ชุดของข้า
คุณหนูของข้าสิ้นไปแล้ว เหตุใดจึงต้องใส่เสื้อผ้าซอมซ่อของท่านด้วย
เจ้าไปเปลี่ยนก่อน วันหน้าข้าค่อยอธิบายให้เจ้าฟัง เพียงแต่ข้ารู้สึกผิดต่อเจียงหลี ที่แม้นางจะเสียไปแล้วก็ยังถูกคนไปรบกวนอีก
พี่หญิง คุณหนูของข้าจะต้องคอยคุ้มครองพวกเราแน่ นางไม่มีทางโทษท่านหรอก
ฉะนั้นด่านนี้ก็ถือว่าผ่านแล้ว เวลาล่วงเลยมามากแล้ว ข้าจะไปสำนักศึกษาแล้วนะ
พี่หญิง ข้าไปกับท่านด้วยได้หรือไม่ ท่านไปคนเดียว ข้าไม่วางใจ
เจ้าเคยเห็นคนอื่นพาสาวใช้ไปสำนักศึกษาด้วยอย่างนั้นเหรอ
แต่ว่าตั้งแต่พวกเราออกจากหอพรหมจารีกลับมาอยู่ที่บ้าน ข้าก็ไม่เคยห่างจากท่านเลย มีเรื่องอะไรพวกเราก็ช่วยเหลือกันได้ ตอนนี้ท่านไปสำนักศึกษาคนเดียว ข้าเป็นห่วง
เจ้าเคยเห็นข้าเสียเปรียบใครตอนไหนกัน <laughs> เจ้านั่นแหละ เจ้าอยู่ที่บ้านตัวคนเดียว ต้องระวังรักษาตัวให้ดีๆนะ